บน บนหมดขึ้นเดี๋ยวก่อนเด้อ
ครับขอสวัสดีย้อนหลังนะครับ เอฟ ซี ศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกท่านนะครับพบกับผมคนเดิมนะฮะบอมนะครับสงกรานต์เป็นยังไงบ้างครับ ไปเที่ยว นะฮะกันมาไปพักผ่อนกันมาเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีหรือเปล่านะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะ ผมเริ่มต้นทำงานประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับก็ ที่โรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่านะฮะเราทำงานหนักนะครับตลอดระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย นะครับตั้งแต่สิ้นปีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย งานเราค่อนข้างเยอะนะครับงานเราอัดแน่นนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่นะครับสั่งสินค้านะฮะจากทางร้านนะฮะด้วยดีเสมอมานะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเริ่มช้าไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับช่างของเรานะฮะผลิตสินค้านะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้นะครับเลิกดียามดีนะฮะเราก็ จะมานะครับรีวิวนะครับการเก็บงานการทอยครับเอาไปให้ บ้านช่างทำสีนะครับเนี่ยครับผมอันนี้ก็เราแช่น้ำยากันมอดทุกชิ้นนะครับ น่าแช่น้ำยากันมอดทุกชิ้น นะครับป้องกันมอดป้องกันอะไรที่มันกินเตียงกินอะไรพวกนี้นะครับงานดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยเราเอาเตียงออกมาตากแดดอยู่นะครับ การอัดน้ำยากันมอดนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทางร้าน นะครับ งานดีนะครับงานแตกซ่อมได้งานมอดนะครับซ่อมยากนะครับแก้ไขยากฉะนั้นเนี่ยนะครับเราลงทุนนะฮะในเรื่องของน้ำยานะครับราคาค่อนข้างสูงหลักหมื่นนะครับแต่ว่า คุณภาพนะครับที่ออกมานะครับลูกค้าพึงพอใจแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ช่างกำลังเอาเตียงออกจาก อ่าบ่อ น้ำยานะครับเพื่อเอามาผึ่งแดดตากแดดไว้ นะครับอ่าสามวันนะครับไม้แห้งกริบนะครับเพราะว่าเป็นภูมิปัญญานะครับของช่างโบราณนะครับเมื่อแช่น้ำปุ๊บเนี่ยเมื่อเจอแสงแดดแรงๆนะครับไอน้ำในไม้เนี่ยจะระเหยออกไปนะฮะอันนั้นเนี่ยนะฮะถือว่าเป็น วิธีการที่สำคัญนะครับในการทำไม้สักนะฮะให้มีคุณภาพ เราใส่ใจด้วยดีเสมอมานะครับก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพานะครับไปดูนะครับการเก็บงานในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับหรือว่าเป็นคลิป โชว์นะครับเตียงอัดน้ำยากันมอด กันปวกนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจสินค้าจากทางร้านนะครับเตียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อื่นรับรองว่าสินค้าดีนะฮะมีคุณภาพแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ